วิธีการ cloning ad โฆษณานะครับ ที่เรายิง ไปแล้วแล้วก็มีผลตอบรับมาคือมี ลูกค้าโทรมาหรือว่าทัก inbox มานะครับ เราจะทำการ cloning ad เพื่อที่ลูกค้าจะได้เข้าถึงเรามากขึ้นนะครับ โอเค วิธีการแรกนะครับ เราต้องเปิด Facebook แล้วก็เปิดบัญชีโฆษณาของเรานะครับ ที่มาเจอนะครับ เห็นไหม มาเจอโฆษณาที่ได้มีการวิ่งอยู่ที่เราได้ทำโฆษณาไว้นะครับ โอเค ตัวนี้เป็น ดีคอนแทค 12 เดือน 7 นะครับ อันนี้ก็คือทำปุ๊บมีลูกค้าเข้าเลย ให้เรานะครับกดสี่เหลี่ยมข้างหน้า ชื่อแคมเปญของเรานะครับ กดคลิก1ครั้ง จากนั้นนะครับ โอเค ให้เรากดรูปนี้นะครับ เป็นรูป นำเข้าหรือว่าส่งออกนะครับ ให้เราส่งออกโฆษณาที่เราได้เลือกไว้นะเห็นไหมครับ เห็นมีคำว่าเลือกไว้ไหม โอเคนะครับ ให้เรากดคำว่าเลือกไว้นะครับ ที่เลือกไว้ กด1ครั้ง เมื่อกด1ครั้งนะครับ เขาจะถามว่าส่งออกโฆษณาเป็นรูปแบบไหน อันนี้ครับ ปกติเลยครับ เขาจะเลือกมาให้เป็นส่งออกเป็น CSV นะครับ ให้เรากดคำว่าส่งออกเลย กดคำว่าส่งออกเลยครับ เมื่อกดคำว่าส่งออกแล้วนะครับ อันนี้คือจะดาวน์โหลดลงคอมพิวเตอร์แล้ว ให้เรามองที่บริเวณด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีไฟล์ Export ของ Excel นะครับขึ้นมา ให้เรากดครับเข้าไปใน1ครั้ง ทีนี้เราจะเปิดไฟล์ Excel ขึ้นมานะครับ ทีนี้ในการ cloning นะครับ เราจะต้อง ลบ ชื่อหรือว่า ชื่ออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับแคมเปญเก่านะครับ เช่นอันนี้นะครับ A นะครับ เห็นไหมครับ บรรทัดที่2ครับ เขาจะเป็น เลขของแคมเปญนะครับ เราจะไม่ใช้เลขแคมเปญเดิม เราก็ต้องลบออก เราทำการ cloning ซึ่งมันจะได้ เลขแคมเปญใหม่นะครับ โอเค ช่อง A แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะลบช่อง O ครับ เห็นไหมครับ ad set id นะครับ ช่องนี้เราก็จะลบนะครับ ลบ โอเค จากนั้นครับ เราจะไปลบช่อง em นะครับ โอเคครับ มองดีๆนะครับ โอเคนะครับ ช่อง EM นะเห็นไหมครับ EM at ID นะครับ ช่องนี้เราก็จะลบนะครับ เราจะลบ3ช่องคือ A O แล้วก็ EM นะครับ ช่องนี้เราจะลบ จากนั้นครับเมื่อเราลบแล้วครับ ให้เรากดกากบาทขวาบนนะครับ ช่องนี้กากบาทคือการปิด แต่ว่าเมื่อเราปิดแล้วครับ เขาจะถามเราว่าเราต้องการบันทึกไหม เราก็จะตอบว่าต้องการบันทึกนะครับ กดบันทึกเลย เมื่อเรากดบันทึกครับ เราก็เลือกช่องทางที่เราต้องการบันทึกนะครับ อันนี้ผมจะบันทึกลงเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็จะพิมพ์ว่า ad ที่เราต้องการจะโคลนคืออะไรนะครับผมพิมพ์ว่า d contact แม่นะครับโอเค เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ โอเค เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วให้เรากดคำว่าบันทึกครับ ตัว ad ที่เราได้ทำการเขาจะกดบันทึก อันนี้ครับเขาจะถามว่าฟีเจอร์บางอย่างใน Books ของคุณอาจสูญหายได้ โอเค เรากดตอบว่าใช่นะครับ โอเค เรากดตอบว่าใช่ปุ๊บ กดตอบว่าใช่แล้วครับ โฆษณาทั้งหมดครับจะหายไป ทีนี้ครับในขั้นตอนถัดไปเราจะโคลนนิ่งไปสู่บัญชีถัดไปนะครับ ที่เราไม่เคยทำการโฆษณา ให้เรามองบริเวณด้านบนครับ เห็นไหม ด้านบนครับจะมีตัวจัดการโฆษณาต่างๆ ที่เราได้เปิดไว้ครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ ให้เลือกบัญชีโฆษณาต่างๆนะครับ เลือกเลยครับว่าเราต้องการจะโคลนนิ่งไปบัญชีไหน เมื่อเราต้องการโคลนนิ่งไปบัญชีนั้นให้เรากดคลิกหนึ่งครั้งครับ เขาก็จะกดมาที่บัญชีนั้น เมื่อเรากดที่บัญชีนี้แล้วครับ ในการนำเข้าโฆษณา ให้เรากดรูปเดิมครับ เห็นไหมครับ ส่งออกแล้วนำเข้า กดคลิกหนึ่งครั้งครับ เมื่อกดแล้วครับ ให้กดคำว่านำเข้าโฆษณา เราจะนำเข้าโฆษณาที่เราได้ทำการโคลนนิ่งมาแล้วครับ กดเลยครับ โฆษณา เมื่อกดแล้วครับ เขาจะให้เราเลือกไฟล์ครับ ไฟล์ที่เราต้องการเลือกครับ ให้เรากดเลยครับคำว่าเลือกไฟล์ และเราจะเลือก ที่เราได้ทำการเซฟไว้นะครับ ก็จะเป็น D contact นะครับD contact แม่ ใช่ไหมครับ ที่เราทำการเลือกไว้ ชื่อว่า D contact แม่15 เดือน 7 นะครับ โอเค กดคลิกเลยครับ เลือก เมื่อเรากดเลือกแล้วครับ เขาจะขึ้นไฟล์มาครับ จากนั้นให้เรากดคำว่านำเข้า คือการ cloning ad อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้ามีการนำเข้ามา ให้เรากดคลิกอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะนำโฆษณาออกไป เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะถือว่าเป็นการที่เรายิงโฆษณาออกไปแล้วหนึ่งครั้ง อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มลูกค้าเดิม ที่เราได้มีการยิงโฆษณาอยู่ แล้วก็ ให้เราลองกดเผยแพร่ดูนะครับ คือยิงโฆษณา ตัวแรกนำเข้าแล้วอาจจะยังไม่ยิงครับ ให้เรากดคำว่าเผยแพร่ เพื่อจะยิงโฆษณาครับ ก็คือเป็นการโคลนนิ่งแอดโฆษณาตัวเดิมที่เราเคยมีอยู่นะครับ เห็นไหมครับ อยู่ในแคมเปญของ Dcontact 217ครับ อันนี้เรายิงอีกบัญชีหนึ่งครับ คือบัญชีดีบูล ซึ่ง ชื่อแคมเปญว่า Dcontact เหมือนกันครับ โอเค เราจะรอดูผลลัพธ์พรุ่งนี้นะครับ โอเคครับ